มาตรการสำหรับผู้เดินทางข้ามจังหวัด ต้องปฏิบัติตน ดังนี้ ผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุด เข้มงวด หรือสีแดงเข้ม ต้องแจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้าน อสม เพื่อตรวจหาเชื้อโควิด สวอป กรณีเดินทางข้ามจังหวัดเพื่อเข้ามาตำบลท่าโรง ขอให้ท่านแจ้งให้กับผู้นำชุมชนทราบก่อนเข้าพื้นที่ สาม วัน หากมีการเดินทางข้ามจังหวัด ควรรับผิดชอบต่อสังคม ขอให้ท่านมารายงานตัวต่อกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน หากเจ้าหน้าที่ประเมินว่าเป็นผู้มีความเสี่ยงสูง กักตัวดูอาการ สิบสี่ วัน ตามมาตรการการป้องกันการติดเชื้อไวรัส Covid-19 หากท่านปกปิดข้อมูล หรือมีส่วนร่วมในการปกปิดข้อมูลไม่ให้ความร่วมมือ จะมีความผิดตามกฎหมาย หากท่านอยู่ในไทม์ไลน์ของผู้ที่ติดเชื้อโควิด ขอให้ท่านติดตามข่าวสารและให้ความร่วมมือ ตรวจคัดกรอง ในวัน เวลา และสถานที่ หรือหน่วยงานราชการกำหนด